สวัสดีครับผมนัทจากช่องนัท ISUZU สาขาสมุทรปราการนะก่อนที่ท่านจะชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องนัท ISUZU คันนี้นะเป็น NLR สี่ล้อใหญ่ไม่ติดเวลารุ่นใหม่ล่าสุดนะติดตั้งตู้ไซส์ขนาดมาตรฐานคันนี้ช่วงล่างเดิมๆเพราะว่าลูกค้าต้องการนำรถคันนี้ไปวิ่งขนส่งร่วมนะก็เลยต้องการตู้ที่เป็นไซส์มาตรฐานก็จัดแบบนี้ให้เลยนะลักษณะรถแบบนี้เลยฮะเป็นรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้เลยพร้อมตู้แบบนี้เลยนะพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยเลยใช้เงินดาวน์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนได้ถึงเจ็ดสิบสองงวดงวดละประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทหากท่านเครดิตดีขับฟรีได้อีกเก้าสิบวันด้วยนะหากใครชอบหากใครสนใจ NLR สี่ล้อใหญ่ไม่ติดเวลาไปวิ่งทดแทนรถกระบะบรรทุกสินค้าได้สองตันครึ่งถึงสามตันแน่ๆนะที่ยังไม่ได้เสริมช่วงล่างอะไรใดๆทั้งสิ้นนะหากใครสนใจรถ NLR สี่ล้อใหญ่ไม่ติดเวลาสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลนัทจากช่องนัท ISUZU สาขาสมุทรปราการทุกคันส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ ก่อนอื่นเราไปดูลักษณะของตู้นะขนาดความกว้างของตู้นะ กว้างในนะครับตรงนี้นะ ไปจนถึงตรงนี้เลยนะครับอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ กว้างนอกอยู่ที่เมตรเก้าสิบพร้อมจุดยึดสินค้าแบบนี้ให้หกจุดพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้สองดวง กรุด้วยซิงค์นะเป็นเหล็กซิงค์นะความหนาเนี่ยมีสามชั้นนะครับ มีความหนาอยู่ทั้งหมดสามชั้นเลย เป็นพื้นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นกันชนเหล็กทรงเข้ารูปแบบนี้เลยฮะพร้อมกับบันได เหยียบขึ้นนะไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สามจุด เป็นตู้ขนาดสองบานนะครับเป็นตู้ขนาดสองบานแบบนี้เลย ใช้มาตรฐานเลยนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้าเต็ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รถรุ่นใหม่หมวกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะไม่มีไฟอะไรต่างๆนะผมเคยแจ้งไปแล้วนะเหตุใดถึงไม่มีไฟแล้วเพราะว่าจดทะเบียนขอป้ายทะเบียนจากขนส่งไม่ให้ติดไฟราวหลังคาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภายในผมเคยถ่ายให้ลูกค้าดูแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดารุ่นใหม่ล่าสุดนะ สังเกตรุ่นใหม่ล่าสุดมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เลยแล้วก็มีปุ่มเสียบ ยู เอส บี นะ ซื้อกับผมทุกคันติดตั้งกล้องให้นะนี่ มีกล้องให้เรียบร้อยเลย ช่วงล่างเป็นพื้นฐานปกติอันนี้ไม่ได้มีการเสริมอะไรใดทั้งสิ้นเพราะว่าลูกค้าไปวิ่งขนส่งอิสระนะ นี่ไงไม่ต้องการบรรทุกอะไรเยอะแยะนะครับ นี่เลย